สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น map นะครับ มาตะลุย map ในแชมเปี้ยนลีกนะครับ map ที่เป็นด่านอ่าด่านที่หนึ่งนะครับ ก็คือด่านที่มีชื่อว่าป่าต้นไม้อ่าเกลียวพิศวงนะฮะ ก็เหมือนเช่นเคยเนาะเดี๋ยวผมจะมาเล่นด่านที่หนึ่งนะครับ ส่งท้ายนะครับ ก่อนที่ patch อัปเดตปลายเดือนจะมานะครับ อ่าแน่นอนเนาะตามปกติเลยก็คือ อ่าพอเป็น patch ปลายเดือนเนี่ย ด่านที่หนึ่งก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะมีด่านใหม่เข้ามานะครับ อยู่รู้สึกจะอยู่ด่านที่สามเหมือนเดิมเนาะพอมีด่านใหม่เข้ามานะครับ ก็เหมือนเช่นเคยเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่น map นี้ส่งท้ายนะครับ ก็ทำคะแนนเหมือนปกติเลยครับ ก็ เซตที่ผมใช้ประจำนะครับ ในด่านป่าต้นไม้เกลียวพิศวงเนี่ยจะเป็นเซต อ่า นี่เซตนี้เลยครับ อ่า ผัดแรกเป็น dragon อ่า เป็น dragon คุกกี้ลำไยนะครับ ผัดที่สองจะเป็นคุกกี้รสชูโรสนะครับ อ่า สมบัติ ก็จะมีเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์ อ่า ดาบนะครับ แล้วก็ ต่างหูนะครับ สามชิ้นนี้นะ ที่อ่าเซตนี้เลยที่ผมใช้ประจำเล่นในด่านเนี้ยนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเนาะ ก็ลุยกันเลยครับ มาเล่นส่งท้ายกันเนาะด่านนี้ รู้สึกว่า patch อัปเดต ปลายเดือนธันวาคมรู้สึกจะมาวันที่สามสิบเอ็ดเนาะตรงกับวันสิ้นปีพอดีเลยครับ อันนี้อันนี้ไม่ซีเรียสคะแนนนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าทำคะแนนไปในตัวก็ได้นะ เพราะว่าแค่มาเล่น เล่น map นี้ส่งท้ายเฉยๆไง อันนี้คะแนนไม่มีผลอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้แข่งจริงไง ไม่ได้แข่งชิงถ้วยจริง Bonus time อันเนี้ยผมอาจจะเก็บเยลลี่หมีสายรุ้งได้ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ อาจจะแบบ ได้ไม่ครบทุกชิ้นอยู่แล้วแหละ แต่ก็พอแบบให้เก็บเก็บให้ได้เยอะที่สุดอะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเค กลับมาอีกทีนึง เดี๋ยวผมขอเพิ่มความสว่างจอนิดนึงนะฮะ เพราะว่าอุปสรรคในด่านนี้มันจะเป็น ไฟมันจะดับครึ่งจอใช่ปะ เดี๋ยวผมมองไม่ค่อยเห็นไง ก็เลย ปรับความสว่างจอเพิ่มนิดนึง นี่ไงมาละ คือถ้าเราปรับแบบจอมืดเลยอะผมมองไม่ค่อยเห็นไง คือเหตุผลที่ผมลดความสว่างจอไม่ใช่อะไรหรอกครับ พอดี save แบตเตอรี่ส่วนหนึ่งด้วยฮะ save แบตเตอรี่ อ่า แบตเตอรี่มือถือฮะ แต่ก็ช่วงที่เล่นก็ ช่วงที่เล่น Cookie Run ผมก็ปรับ ความสว่างเพิ่มอะครับ พอเล่นเสร็จก็ อ่า ปรับลง แบบช่วงที่ไม่ได้เล่นนะฮะ โอเคผัดที่สอง ยกเว้นเพราะว่าแบบ ถ้าสมมติแบบเวลาผมไปข้างนอกเงี้ย ถ้าแบบ อ่า ถ้าไม่ค่อยเห็นจริงๆอ่ะ ผมอาจจะแบบ อาจ อาจจะต้องปรับความสว่างเพิ่มอะครับ บางทีแบบ อาจจะมีบางครั้งแบบ อ่า เขาเรียกอะไรอะแบบ ถ้าตรงนั้นมีแดดส่องเงี้ย มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วเนาะ แบบเวลาไปนอกบ้านนะฮะ โอเค รอบสุดท้ายนะฮะ skill เจ็ดร้อยสี่สิบสองล้านก็โอเคนะครับ ที่ตั้งเป้าไว้คือเกินเจ็ดร้อยสี่สิบล้านนะฮะสำหรับเซตนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามาเล่นส่งท้ายกันละกันเนาะสำหรับด่านที่มีชื่อว่าป่าต้นไม้เกลียวพิศวงนะครับ เดี๋ยว patch ปลายเดือนนี้ครับปลายเดือนธันวาคมเดี๋ยวมาลุ้นเนาะว่า ด่านที่จะมา อ่าเป็นด่านใหม่เนี่ย จะเป็นด่านอะไรแล้วก็ <laughs> จะยากไหมเอออันนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะใน patch ปลายเดือนนี้รู้สึกว่าจะมาวันที่สามสิบเอ็ดใช่ปะสามสิบเอ็ดธันวาคมก็ตรงกับวันสิ้นปีพอดีเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ อ่าพรุ่งนี้วัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าวันนี้วันพฤหัสใช่ปะอ่าวันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้านะครับพรุ่งนี้วันศุกร์เดี๋ยวผมจะลงคลิป โหมดอ่า ทางแห่งจอมยุทธคุกกี้ Return นะครับ ตอนนี้ยังเหลือ chapter สามที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในโหมดนี้นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น คู่ต่อสู้หนึ่งจนถึงคู่ต่อสู้ที่สิบเลยนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการปิดอีเวนต์แต่ก็จะเหลือแค่โหมดยากใช่ปะโหมดยากอันนี้ก็อย่างที่ผมเคยบอกเนาะก็คือผมจะไม่ได้มาถ่ายคลิปก็คือผมจะไปเล่นนอกรอบนะครับ แบบช่วงถ่ายคลิปเสร็จผมก็ไปเล่น <laughs> นะครับ ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเจอกันได้ในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับคลิปอันนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ อ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ